มาจ้าลูกค้าค่ะ เราจะทำการเปิดไหมพรมให้ชมนะจ๊ะ งานผู้ใหญ่ราคาเบาๆลูกค้าใครอยากได้ราคาโปรโมชั่นทักแชทเลยนะจ๊ะไหมพรมผู้ใหญ่นะลูกค้า 4,500 บาทเท่านั้นจ้า มาชมกันนะจ๊ะ ผ้าสวยสะอาดมากรหัสนี้ลูกค้า เห็นชัดไหมเอ่ยหนูนามายัง มาเร็วมาเร็วใครอยากมีหน้าร้านใครมีหน้าร้านมีตลาดนัดเอาไปลงนะจ๊ะ งานป้ายนี้นะจ๊ะลูกค้าสวยสะอาดอยู่แล้วนะคะ ไหมพรมผู้ใหญ่ลูกค้าขา นี่ สวยมากงานเปียนะจ๊ะลูกค้าใส่แบบสวยๆเลย ใครอยากได้แบบนี้ซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าขา นี่งานไหมพรมผู้ใหญ่นะคะ สวยมากมีปนกันนะคะหนาบางลูกค้าขา โอ้ยป้ายห้อยจากช็อปลูกค้าป้ายจากช็อปเลย งานสวยมากวิน่าดำไปหน่อย นี่ป้ายจากช็อปจ้ะ สวยสะอาด ป้ายจากช็อปอย่าลืม อยากได้จัดไปเลยจ้า พี่ตะกร้าไปไกลใช่ปะ ใครอยากได้ไหมพรมผู้ใหญ่นะคะผ้าสวยใหม่ลูกมากลูกค้า งานสวยใหม่สะอาดนะคะ แบบสวมหัว คลุมปนๆกันไปจากคละกันไปนะจ๊ะ ใครชอบจัดได้เลยจ้ะ ใครชอบงานไหมพรมนะจ๊ะ งานสวยๆใส่ง่ายๆสบายๆกระสอบนี้ของคุณแม่หนูนานะคะลูกค้าขายูนิโคใหม่กิฟเลยลูกค้างานเนี้ยขายดีมากเลยนะ อะไรนะ ผู้ใหญ่อันนี้ของผู้ใหญ่จ้า จัดไหมจัดไหมจ้า 4,500 บาทเองสวยมากใหม่กิบเลยนะผ้าสวยใหม่สะอาดมากแก แน่หน้าไปลงร้านมากเลย ถ้าพูดถึงผ้านะใหม่มาก ดูดิแล้วงานสวยมากเลยอ่ะ มีทั้งผ้าหนักผ้าหมาผ้าเบาลูกค้ารวมคละกันมานะจ๊ะ งานแบบสวยๆเลย มีแต่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ ผ้าเงามาก เงามากเลย เนี่ยดูดิ งานสวยมาก ไหมพรมจ้า แล้วคอปีนด้วยอ่ะ คอเต่าคอปีนว้ายตัวนี้น่ารักว่ะ สวยมาก
ด้วยมีพักงานส่งไหม
ดูดิ อะไรนะ
มีพักงานส่งไหมพ่อจะไปส่ง
ไม่มีจ้ะไม่มี
หมดแล้ว
สวยแบบกริบๆเลยแก
พ่อครบแล้วจ้า
เนี่ย Uniqlo แบบสวยๆเลยนะเนี่ย Uniqlo สวยมาก จ๋า จ้ะจ้ะ อุ้ยผ้าแบบว่าน่าขายมากเลยอ่ะ จัดรักสอบแนนเอ้ยให้ราคาโปรโมชั่นใครจะยกกระสอบไปเปิดเองทักแชทนะ แนนทักแชทราคาโปรโมชั่นยกกระสอบไปเปิดเอง จัดราคาโปรให้ยกกระสอบไปเปิดเองลูกค้า แต่ผ้าสวยมากเลยนะขายยังไงก็กำไรลูกค้า ต้นทุนประมาณสักตัวเท่าไหร่ประมาณ200ตัวไหม ต้นทุนประมาณสักตัวไม่ถึง20 บาทลูกค้า แต่งานสวยใหม่สะอาดมากนะ บอกกันเลยเปิดออกไปเลย งานสวยใหม่สะอาดมาก Uniqlo เยอะด้วยนะคะ ลูกค้าดูผ้าได้เลย คือเรียกว่า ไม่ต้องซักได้เลยนะ รีดขายได้เลยอะ งานแบบรีดขายได้เลยอะแนน ถ้าคนไม่แพ้ฝุ่นอะ รีดขายได้เลยลูกค้าผ้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยแล้วแบรนด์ทั้งนั้นเลยอะผ้าสวยมากเลยอะ หนูนามาหรือยังเอ่ยงานสวยมาก ดูดิน่าใส่ทั้งนั้นเลยอะ ร้านเนี้ยไหมพรมเนาะมันใส่ได้ตลอดเลยนะเขาใส่กันเดินห้างกันลูกค้างานไหมพรมน่ะ ใส่เดินห้างกันนะคะ งานสวยๆเลย โอ้โอ้แป๊บนึง หล่นหล่นหล่น มาใกล้ๆเดี๋ยวมองไม่เห็น ขาวบริสุทธิ์มาก ผ้าสวยสะอาดมาก ขายทำกำไรได้ดีลูกค้า ป้ายห้อยเยอะเลยอะดูดิ เห็นวันนั้นแนนขายได้ราคามากเลยนะไหมพรมเนี่ย ใครจะเอาลูกค้า มีราคาโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าขา อันนี้ป้ายจากช็อป Uniqlo เองเลยนะ ป้าย Uniqlo เองเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ใส่ได้ทุกหน้าเลยนะเนี่ย ผ้าแบบสวยมากเลย ผ้าใหม่มาก crop ทรง crop เนี่ยไม่น่าซักเลยอะ งานแบบใครเอาไปรีดขายได้เลยเนี่ย จริง อันนี้รีดขายได้เลยลูกค้า ผ้าใหม่กิฟเลยนะ Uniqlo เยอะด้วยนะ Uniqlo เยอะด้วยจ้ะ ยกมานี่เลยลูก สวัสดีเพื่อนแอม Uniqlo เต็มเลยใครชอบงานผู้ใหญ่นะคะ ลูกค้าผ้าสวยมากค่ะ นี่ไหมพรมผู้ใหญ่นะคะ10 คอ 10 ครึ่งลูกค้า ดูดิ งานสวยมาก งานแบบน่าขายลูกค้า คอเต่าคอปีน หน้าใสมากเลยว่ะคอเต่า โอ้ย Uniqlo ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย Uniqlo เต็มเลยนะคะ ผ้าแบบดีมากด้วยอ่ะ หน้าใสมากเลยลูกค้าเนี่ย ป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยจ้ะ ตัวนี้ยังสวยเลยสีแบบสวยมาก งานถักงานทอ จำนวนชิ้นเยอะแล้วเนี่ย300ตัวไหมเนี่ย ดูดิ สวยมาก ตัวละ10 กว่าบาทลูกค้า เนี่ย แบรนด์ทั้งนั้นเลย Uniqlo ตัวละ10 กว่าบาทเอง ดูดิ ป้ายแบบห้อยตัวละ10 กว่าบาทเองค่ะ แค่10 กว่าบาทเองลูกค้า ใครจะเอาลูกค้า ทักแชทได้เลยนะ มีราคาส่งยกกระสอบให้นะคะ ลูกค้าขา เนี่ย ใครจะยกกระสอบไปเปิดเองมีราคาส่งให้จ้ะ สวยมาก Uniqlo ทั้งนั้นเลยนะคะ ป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ย ลายแบบสีสวยมากกูเบอรี่วะเนี่ย H&M H&M ใครจะยกกระสอบไปเปิดเองทักแชทเลยจ้ะไหมพรมผู้ใหญ่นะลูกค้าขา มีราคาส่งให้นะคะ ยกกระสอบไปเปิดเองนะคะ อันนี้ผ้าหนัก ผ้าสวยสะอาดมากลูกค้า คอเต่าคอปีน ต้นทุนตัวละ20 บาทเท่านั้นเอง ไม่ถึงเลยเนาะ เดี๋ยวลองนับตัวด้วยนะแล้วก็ช่างปลาตัวผ้าสวยมากจ้ะ โอ้ยตัวนี้น่ารักมากสาวอวบสาวอวบ สาวอวบสาวอวบแบบน่ารักเลย นี่ ผ้าแบบใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยซาร่า แบรนด์ป้ายทั้งนั้นเลยจ้ะ ป้ายที่คอแบบดิ้งๆเลยนะคะ เนี่ยใครอยากเอาไปไลฟ์สดหรือเอาไปถ่ายรูปขายเอาไป ลงหน้าร้านได้เลยลูกค้า คอเต่าคอปีนเต็มเลยนะคะอุ้ย ป้ายจากช็อปเลยเนี่ย Uniqlo ทั้งนั้นเลยนะคะ ป้ายจากช็อป อันนี้ป้ายห้อย ป้ายห้อยลูกค้า ป้ายห้อยจากช็อปเลย ทักแชทสอบถามได้เลยค่ะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ผ้าสวยสะอาดใหม่มากจ้ะ ใหม่แบบกริบได้เลยลูกค้า ผ้าสวยกริบมากเลยนะคะ ขาวใหม่สะอาดผ้าแบบดำเงานะคะ สีดำก็ดำเงาเลยลูกค้าค่ะ งานแบบน่าใส่มากค่ะ ผ้าสวยด้วย Uniqlo เต็มเลยลูกค้า โอ้ยป้ายห้อยแบบไอ้นี่เลยอ่ะ เนี่ย ใครไว้ใส่ไปเที่ยวเนาะอันนี้คือแบบดีมาก ป้ายจากช็อปเลยอ่ะ งานสวยมาก งานน่าขายมากเลย เนี่ย ป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยลูกค้าขา งานแบบสีแบบน่าขายเนี่ย โอ้ยสาวอวบเนาะน่าใส่มาก ผ้าวูฟก็มีนะ คอเต่า โอ้ยนี่ก็ผ้าก็สวยดูดิ คอแบบน่าขายทุกตัวเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ น่าขายมากเลย คอปาด สวยมาก งานสวยมากลูกค้า เอาไปขายตัวละร้อยตัวละร้อยได้เลยเนี่ย ผ้าสวยค่ะ ผ้าดูใหม่มากเลย เนี่ย ผ้าขึ้นเงาหมดเลยลูกค้า เหมือนมือหนึ่งทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยกริบมากเลยนะคะ ใครอยากได้ยกกระสอบลูกค้าทักแชทได้นะ ผ้าแบบเงามากเลย ไหมพรมผู้ใหญ่นะจ๊ะ ผ้าแบบใหม่ๆสวยๆเลยลูกค้า ผ้าขึ้นเงาทั้งนั้นเลยจ้ะ Uniqlo H&M นะคะ หลักๆเลยนะ Uniqlo จะเยอะนะ เนี่ย UT ทั้งนั้นเลยลูกค้า แล้วผ้าแบบโคตรสวยเลยดำเงามากอ่ะ สีขาวก็บริสุทธิ์มาก ป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยอ่ะ งานแบบใหม่กริบมือหนึ่งเลยลูกค้าค่ะ งานหัวเยอะมากเลย หัวแบบ 90% เลยอ่ะ ดูดิ งานสวยทุกตัวเลย ทักแชทสอบถามได้เลยค่ะ ใครอยากเอาไปไลฟ์สดหรือไปลงหน้าร้านนะจ๊ะ มีราคาโปรโมชั่นให้นะ ลูกค้าจะยกกระสอบไปเปิดเอง เรามีราคาส่งให้นะคะ ทักแชทเลยนะคะ เนี่ย สวยกริบเลยลูกค้า ผ้าขึ้นเงาทั้งนั้นเลย ป้ายนี้ผ้าสวยสะอาดมาก ใครอยากขายไหมพรมแนะนำป้ายนี้เลยลูกค้า ผ้าสวยสะอาดมาก ดูดิ งานสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ กริบมากกริบมากจ้ะ ใหม่แบบกริบๆไป ไหมพรมนะคะ ป้าย GTMA ลูกค้า อันนี้งานรหัส413นะจ๊ะ ใครจะเอานะคะลูกค้าค่ะ สวยมากค่ะ ผ้าสวยสะอาดป้ายแบรนด์เต็มเลยนะคะ ขึ้นเงาทั้งนั้นเลยนะคะเหมือนผ้ามือหนึ่งเลยลูกค้า งานแบบสวยมากเลยค่ะ แป๊บนึงนะ ดูดิ งานสวยมาก คอปาก อุ้ยสีนี้ ยังสวยเลย อันนี้อย่างน่ารักเลยอ่ะ อย่างน่ารักเลยสี สีได้หมดเลย กลมนะคะ กลม ผ้าขึ้นเงามาก ผ้าแบบเงาวับเลย เงาวับเลย โอ้ย ตัวนี้ได้ราคามากเลยนะนี่ นี่ได้ราคาตัวนี้สวยมาก งานปักงานดี โอ้โห ดูดิ ผ้าแบบโคตรน่าใส่เลยอ่ะ ใหม่มากอันเนี้ย คือแบบผ้าแบบใหม่กริบเทียบหนึ่งเลยลูกค้า งานแบบไม่น่าซักเลยนะเนี่ย ผ้าขึ้นเงาขายเป็นมือหนึ่งได้เลยลูกค้า เนี่ยไปรีดขายเป็นมือหนึ่งได้เลยนะ Uniqlo เต็มเลยนะเนี่ย ใครอยากได้ Uniqlo นะ Uniqlo เต็มเลยลูกค้าค่ะ อันนี้แนะนำเลยรหัสนี้ลูกค้า ผ้าใหม่มาก ใหม่ขึ้นเงาเลยนะจ๊ะ Uniqlo งั้นเลยนะ ป้ายแบรนด์ยังอยู่ครบครันเลย คอเต่าคอปีนลูกค้าค่ะ ชิปชีดีดิชีดีดิ สวยมากเลยลูกค้า
นี่พ่อของคน
กลมกลมกลม เนี่ยแล้วดูดิงานแบบคอเต่าอ่ะ Uniqlo ทั้งนั้นเลยอ่ะ Uniqlo ทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะ
เก่งเนี่ยเก่งเนี่ย
งานแบบน่าใส่จังเลย น่าใส่มากเลยเนี่ย
ตัดใจเย็นเอาบ่อย
Uniqlo ทั้งนั้นเลย
ไหลมา
Uniqlo แบบเยอะมากผ้าเงามาก
บีไออ่ะ
อันนี้สวยมาก สาวอวบสาวอวบใส่แล้วแบบอย่างสวยเลยเนี่ย ไหมพรมใส่แล้วดูเป็นผู้ดีมากบอกเลย
หมดแล้วพ่อไปเลย ครับผม
ใส่แบบผู้ดีมีตังเลยคอปีน
แล้วสกรส่งไปพี่มิวที่พี่มิวส่งมา
ส่งดิคะผู้ชายเคยโตนะส่งเลยจ้ะ
ให้พ่อรอใช่ไหม
พ่อรอก่อน
ใหม่กริบเลยค่ะ คอเต่าคอปีนลูกค้าค่ะ สวยมาก แชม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 เยอะมากจ้ะลูกค้า จำนวนชิ้นเยอะมากนะคะ โอ้ยตัวนี้น่ารัก สาวอวบสาวเพลินใส่ได้เลยใส่ได้ตลอดเลยนะบางตัวมันก็ใส่ได้ทุกหน้าเลยนะคะงานสวยสะอาด ใครจะยกกระสอบมีราคาส่งให้นะใครอยากได้ไปลงร้านหรือว่าเอาไปไลฟ์สดถ่ายรูปขายนะคะงานสวยสะอาด มีแต่เน้นหัวลูกค้าเนี้ยงานแบบป้ายเงาผ้าเงาทั้งนั้นเลยเหมือนงานเน้นหัวลูกค้าค่ะ Uniqlo เยอะมากนะคะ Uniqlo เยอะมากค่ะ Uniqlo เต็มเลยนะคะ Uniqlo Uniqlo
ไม่ดูพอนั่งรอ
Uniqlo ทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะ เยอะจัง กี่ร้อยตัวนี่ เยอะจังเยอะจัง โอ้ดูดิ งานแบบอย่างสวยเลยอ่ะ เนี่ยใครอยากเอาไปลงหน้าร้านนะจ๊ะลูกค้าค่ะ เอาไปไลฟ์สดถ่ายรูปขายหรือลงหน้าร้านได้เลย เนี่ยใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ใส่ได้ทุกวัยเลยจ้ะงานไหมพรม ลูกสาวลูกสาว งานสวยสะอาดมากค่ะลูกค้า ผ้าแบบกริบมากดูสิเงาวับเลย ดูสิเงาวับเลยดงเดสก็มี คอเต่าคอปีนก็เป็นงาน Uniqlo ทั้งนั้นเลยเนี่ย ป้าย Uniqlo ป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยจ้ะ งานสวยมากโอเวอร์วอล์ก ซิงเลเตอร์ ไหมพรมผู้ใหญ่ค่ะนี่ไหมพรมผู้ใหญ่
ช่วยไหมอะไรไหม
อันนี้เก็บเข้าถุงเลยค่ะ
ซักไหม
จินตนาของแม่จินตนา
อันนี้เหรอคะ
ใช่ใช่จ้ะ
ใส่ถุงเลยเหรอ
ใช่แยกสีเข้มสีอ่อนเลยเดี๋ยวซัก
ซักใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่ สวยมากลูกค้าขาใครอยากได้ไปลงหน้าร้านนะ เอาไปขายออนไลน์นะคะไลฟ์สดถ่ายรูปขายนะคะ เอาไปผสมใส่นะคะงานสวยสะอาดมากลูกค้าค่ะ ผ้ากิบเทียบหนึ่งเลยค่ะ งานหน้าขายทั้งนั้นเลยจ้ะลูกค้าขา คอปีนคอเต่าตัวนี้น่ารักมาก จำนวนชิ้นเยอะมากนับตัวด้วยนะคะ
อ๋อ
อยากรู้ว่ากี่ตัวนี้เพิ่งเปิด ใหม่มากลูกค้า ใครอยากไปลงร้านนะคะใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปขายแบบใหม่ๆเลยจ้า ใหม่ๆเลยจ้า งานสวยมาก เนี่ย Uniqlo แบบเยอะป้ายเยอะมากลูกค้า เอาไปลงร้านได้เลยนะคะผ้าใหม่มากเนี่ยใครไม่แพ้ฝุ่นคือรีดขายได้เลยนะคะผ้าขึ้นเงา คัดออกคัดแบบว่าซักแค่เป็นบางตัวเฉยๆลูกค้าเพราะว่าผ้าส่วนใหญ่ 90% ก็คือผ้าขึ้นเงาหมดเลยนะคะ 90% เลยลูกค้าค่ะ คอเต่าคอปีนคอปิด แต่งานสวยจริงๆนะถ้าเรื่องเนื้อผ้านี่แล้ว Uniqlo นี่เยอะมากเลยนี่ ป้ายแบรนด์งานถักก็มีเห็นไหม สวยกริบเลยลูกค้าค่ะ กริบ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  เงามาก เขียวรำชา ยกกระสอบมีพร้อมส่งนะคะใครจะเอานะคะไหมพรมผู้ใหญ่ได้ตามแบบรีวิวที่โชว์เลยผ้าใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ 90% เลยลูกค้างานหัวทั้งนั้นเลยนะคะ กระสอบที่แม่ค้าเปิดเนี่ยงานสวยทุกตัวเลยค่ะ สวยทุกตัวเลยคอเต่าคอปีน คัดซักแค่เป็นบางตัวเองลูกค้าอันเนี้ย คืองานแบบว่า งานไม่น่าซักเลยลูกค้าเพราะว่าผ้าเงามาก ใครไม่แพ้ฝุ่นก็คือไอ้นี่ได้เลย เอาไปขายได้เลยลูกค้า เพราะว่าผ้าเขาขึ้นเงาสวยทุกตัวเลยค่ะ สีดิชิล เนี่ย Uniqlo เต็มเลยนะใครอยากได้ Uniqlo นะ อันนี้ Uniqlo แล้วผ้าเงาแบบทุกตัวเลยเนาะผ้าเงาสวยสะอาดมาก ต่อเต่าอันนี้ป้ายห้อยจากช็อปนะคะ ป้ายจากช็อป งานสวยค่ะ สาวสาว อันนี้ไหมพรมผู้ใหญ่จ้ะของผู้หญิงลูกค้าค่ะ ใส่ได้ตลอดทุกเพศทุกวัยไป ม่วงเหนียวซับเขียวเหนียวซับ งานสวย ใส่หน้าหนาวสวมหัวเนาะใส่อุ่นๆไปลูกค้าค่ะ สวมหัวใส่อุ่นๆไปจ้า แบบแขนสั้นก็มีนะจ๊ะแขนยาวก็มีค่ะคอเต่าคอกลมคอวีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวมหัวนะคะ สีทองเลย สีทอง สีสวยมากงานปัก Uniqlo แบบ Uniqlo เต็มๆเลยลูกค้า Uniqlo แบบเยอะมาก คอวีคอวี จำนวนชิ้นเยอะค่ะลูกค้าค่ะจำนวนชิ้นเยอะนะ อันนี้จำนวนชิ้นเยอะเลย งานสวยๆเลยจ้ะ แทมแทรมแทมแทม งานน่าใส่มาก กระดุมมุกสวยๆเลย งานสวยสะอาด ผ้าแบบว่ากริบเงาวับเลยอะ เงาวับเงาวับเลยเนี่ยเงาวับเงาวับ ขายง่ายกำไรเลยจ้าเนี่ย เห็นตลาดนัดเขาลงแบบนี้นะโหขายกันตัวละ100เลยนะ ลูกค้าไปเดินตลาดดูนะแบบเนี้ยตัวละ100ตัวละ100ไหมพรมอย่างนี้ตัวละ100ทั้งนั้นเลยลูกค้า อันนี้เอาไปขายกำไรเลยนะ ต้นทุนถูกมาก ดูตัวละ20 บาทลูกค้าผ้าแบบเงามือหนึ่ง สั่งผลิตเองก็ไม่ได้นะเนี่ย ผ้าสวยแบรนด์เต็มเลย ป้ายแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะลูกค้าค่ะ งานปัก ป้ายหงป้ายห้อย ทองอร่ามกระราม สีทอง งานน่าใส่มากเลย คอนี้ยังสวยเลยดิ น่าใส่มาก แทมแทรมแทมแทรม Uniqlo ค่ะ Uniqlo ใครชอบงาน Uniqlo ก็จัดได้เลย โอ้ยตัวนี้สวยมาก งานสวยมากเลย เอาไปขายตัวละ100ขั้นต่ำได้เลยลูกค้าค่ะ ใครอยากยกกระสอบทักแชทได้เลยนะ อยากได้เหมือนแม่จินตนาก็ทักแชทได้เลยค่ะ Uniqlo เยอะลูกค้าค่ะ งาน Uniqlo เยอะคอเต่าคอปีนนะคะ ขายง่ายกำไรดีนะคะลูกค้า สาวลูกสาว โอ้ยงานเนี้ยผ้าหนักขายดีด้วยนี่ ผ้าขึ้นเงานะ มีพร้อมส่งนะจ๊ะทักแชทได้เลยจ้า ใครอยากเอาไป ไลฟ์สดถ่ายรูปขายลงหน้าร้านนะคะงานสวยสะอาดนะคะเน้นหัวลูกค้าผ้าใหม่มากกระสอบที่มิวเปิดเนี่ย งานหัวงานหัว ดูแล้วแบบคัดออกน่าจะค่อนข้างน้อยลูกค้าดูอย่างนี้ ก็คือแบบมีแต่ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่ขายทำราคาตัวละ100ได้หมดเลย คอเต่าคอปีน คอปีนคอปีน แต่งมุกด้วยนะจ๊ะ ทรงเดสสาวอวบจ้ะ นี่ผ้าใหม่ทั้งนั้นเลย แทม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  ลูกสาว ผ้าสวยมาก ลูกสาวลูกสาวดำปีอันนี้น่าใส่ สีดำคอเต่าน่าใส่มาก งานสวยทุกตัวเลย จำนวนชิ้นเยอะด้วยนะคะขายง่ายทำกำไรดี คอบัวคอปก ใครจะเอาทักแชทได้เลยแต่มีราคาส่งให้นะลูกค้าค่ะ ใครจะยกกระสอบไปเปิดเองนะคะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า
เอาไปไหนล่ะมาสิ บอมาสิมาทำต่อมาช่วยเฉยๆอ๋อยังไม่กินข้าว
มา คอเต่าแบบสวยมาก หมดแล้วนะเดี๋ยวดูให้ลูกค้า ใครจะเอาทักแชทได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยคุณแม่หนูนาจ้ะ ขอบพระคุณค่ะ